มาแล้วมาแล้วนี่นะ นี่นี่นี่มาแล้วนะ อ๋อนี่เป็นเอ็นไก่นะ
ข้าวไก่
เอ็นข้อไก่นะครับ นะครับ อันนี้อันนี้ใส่แว่นเก่านะตามตาม
วิภาวดีนี่ ไม่ไม่ให้ผมติดติด
นี่นะอือหือแต่ละอย่างนี้แบบน่ากินทั้งนั้นเลยอันนี้ของชอบเลยสามชั้นแหนมนะ โรยๆอย่างนี้เอ๊นะ อืม นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่นี่นี่นะ อืม เมื่อก่อนเป็นกับแกล้มตอนนี้เป็นกับข้าวไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นี่วันนี้พามาดูนี่เลยหมูทอดนะหมูทอดหมูทอดวัยรุ่นนะครับนี่กำลังกำลังจะเริ่มกำลังจะเริ่มทอดเลยนะครับ นี่
ไปเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วนี่นะ นี่นี่นี่มาแล้วนะ อือหือนี่ซูมให้ดูนะ อันนี้อันนี้หมูอันนี้ อันนี้คืออะไร
อันนี้เอ็นไก่
อ๋อนี่เป็นเอ็นไก่นะ
ข้าวไก่
เอ็นข้อไก่นะครับ
เอ็นข้าวไก่แหนม
อ่าเป็นเอ็นไก่แหนม
ครับผม
อ่า
เอ็นข้าวไก่แหนม
ข้อไก่แหนมนะครับ
ครับ
โอ้โหตอนนี้ลูกค้าลูกค้าหลุมทอดไม่ทันทอดไม่หยุดเลย เออ เดี๋ยวอันนี้อันนี้พ่อค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
กันครับผม
ชื่อกัน
ครับผม
อ่านะครับ อันนี้อันนี้ใส่แว่นเก่านะตามตาม
วิภาวดีนี่ ไม่ไม่ให้ผมติดติดเมา
ติดเมา
ผมผมสายเมา
<laughs> อ่าใส่เมาใส่เมานะ นะครับตอนนี้ อ๋อนี่สูตรนี้ได้มาจากวงเล่าปะเนี่ย
แม่ครับ
กับแก้ม
คุณแม่เลย
<laughs> แม่เลยนะ
ครับผม สูตรแม่ให้มาตรงๆ
นี่สูตรแม่ให้มานะครับตอนนี้กลับตัวกลับใจเลิกโกงแล้วนะมา
ครับผมพี่
มาทอดอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ตอนนี้ขายดีมากนี่ตักกันไม่ได้หยุดเลยนะ
ค่ะ
นี่นะอือหือ นี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่อันนี้จะเป็นสามชั้นแหนมนะครับ
โครงขึ้นนะ อันนี้ซี่โครง
อันนี้เป็น เป็นอะไรนะซี่โครง
โครงไป โครงแก้ว
อ่ะซี่โครงแก้วแหนมนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นสันคอหมูแหนม
ครับ
อันนี้เป็นแหนมอะไรอันนี้ไก่เป็นข้อไก่แหนม
อ่าแล้วก็สั่งทำชั้นแหนม
สามชั้นแหนมนะครับ โอ้ยมีแต่ละอย่างนี้แบบน่ากินทั้งนั้นเลยอันนี้ของชอบเลยสามชั้นแหนม <laughs> นี่นะขายดีมากนะ ทอดไม่ได้หยุดนะ ก็ขีดละห้าสิบบาทนะครับ ครับเข้าได้เลยนะครับสั่งได้เลยนะ อ๋อนี่ทอดทอด ไอ้ทอดพริก
ใช่ทอดพริกไป
เอาไปเอาไปโรยนะครับ
แต่ว่าทอดมันจะหอมกว่านะลองลองกินดู
ครับ นี่นี่โรยโรยอย่างนี้เอ๊นะ อืม
หนึ่ง
ก็คือขีดละห้าสิบหมดเลยทุกอย่าง
ครับผมตอนนี้ตอนนี้อยู่ขีดละห้าสิบ
นะครับ ครับ
ปรับตามราคาตลาด
ปรับตามราคาตลาดโลก
หมูแพง หมูแพ
<laughs> หมูแพง
ง
<laughs> นะ ต้องขอปรับนิดนึงนะครับเพราะว่าตามตามราคาตลาดนะ
ครับ เพราะปกติผมขายสี่สิบ
อ๋อปกติขายสี่สิบ
ครับผม
อันนี้อันนี้ก็คือเพิ่งขึ้นมา
ใช่
นะครับ
ใส่รวมกันไหมคะ รับอะไรดีจ๊ะ เอาสันคอเนี่ย เท่าไหร่ดีคะ เอาขีดหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วก็เอา กระเทียมนะคะ ค่ะ โอนนะคะ
ตกใจเห็นถือมีดมายื่น
เอาไว้ขูดเอาไว้ขูด
เอาไว้คู
เอาไว้ขูดขูดขูด
อ๋อไว้ขูดไว้ขูดตกใจนึกว่าเอาไว้คู <laughs> หยอกกันเล่นนะหยอกกันเล่น
ครับผม
นะ นี่นะครับอันนี้ขายดีมากนะตัก ตักไม่ได้หยุดเลยนะ
ครับผม
ทอดกันรัวๆนะ นี่นะครับ นี่นี่นี่อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่นี่นี่นะ อืม เมื่อก่อนไปกับแก้มตอนนี้ไปกับข้าวไปแล้ว <laughs> นะ นี่นะครับ น่าทานน่าทาน กลิ่นหอมหวนยวนใจมากนะครับเกิดแอบกลืนน้ำลายแล้วเนี่ย นะฮะ
แล้วก่อนนะพี่ อันนี้ก็นิ่มเนาะ มีแต่กระดูกนิดหน่อย
นี่นี่ทอดไม่ได้หยุดจริงนะ
ครับ ลงต่อเลยต่อเนื่องงานต่อเนื่อง
นี่ลง งานต่อเนื่องนะลงต่อไม่มีพักนะไม่มีเบรกนะครับ
ครับผม
ได้จ้าชิมได้เลยค่ะ น้ำจิ้มอย่างเดียวยี่สิบบาทจากเครื่องแน่นๆเลย นับก่อนนะพี่เก้าร้อยบาทเก้าร้อย
นี่นะ จากจากกับแก้มเป็นกับข้าวนะทุกวันนี้นะ นี่นะ โอ้นี่ตักตักไม่ได้หยุดเลยนะข้างหลังข้างหลังนี่ก็ทอดไม่ได้พักเลยเหมือนกันนะอันนี้ ใช้หมูวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่เนี่ย
แต่ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จังหวะประมาณ ร้อยห้าสิบถึงร้อยร้อยสี่ร้อยห้าสิบโลประมาณเนี้ย
ร้อย ร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบโลต่อ โอ้โห ขายเยอะนะเนี่ยนะครับแล้วลูกค้าเขาไม่หยุดจริงๆ นี่นะแบบอือ
ลูกค้าก็แบบประจำเดิม
ครับตอนนี้มีลูกค้าติดแล้วนะ
ๆติดหน้า
นะลูกค้าลูกค้าประจำนะเดี๋ยวพิกัดร้านอยู่ที่เซียรังสิตนะครับ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกอะไรตลาดเซียรังสิตป่ะ
เที่ยงรังสิตครับพี่
อ่าเซียรังสิตเลยนะ เป็นเป็นตลาดใช่ไหม
ครับผมเป็นตลาดสดตลาดนัดเซียตลาดสดเซียรังสิตเลยครับ
ตลาดนัดเซียรังสิตเลยนะครับ
ครับผม
นี่นะตั้งพิกัดมาได้เลยเดี๋ยวผมปักปักพิกัดไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นเบอร์โทรติดต่อก็ตามนี้ไหม
ตามนี้เลยครับ
อ่าตามนี้เลยนะครับนี่อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ด้วยนะ มีขายปลีกส่งไหม
มีครับ
มีด้วยนะ
รับหมดรับหมดเลย
อ่ารับหมดโทรมาสั่งได้นะครับ
สั่งแต่
ว่า
เราคุยกัน
โทรมาคุยกันดีกว่า
อ่าตาม
อยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวจัดให้
ครับผม ตามหน้างานแล้วแต่ราคาหมูขึ้นลง
<laughs> ตามหน้างาน <laughs> เพราะบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวมัน fix <laughs> เพราะราคาหมูไม่
ใช่
fix ด้วย
ใช่
<laughs> นะ อันถาดนี้นะเพิ่งขึ้นเมื่อกี้ <laughs> จะหมดแล้วนี่ต้องเอามาเติมเอามาเติม
ไม่
ไอ้โหอันเนี้ย ของเด็ดเลยตัวเด็ดเลยอันเนี้ยบอกเลย
เอ็นข้อไก่แหนม
นี่นะ
นี่อะไรมากันจ๊ะ มาด้วยกัน
<laughs> มาด้วยกันนะ
อันไหนอันนี้นะ ขีดเดียวสองสอง แล้วก็เอาหมูสอง
ไอ้นะ อ๋อนี่ทอดแป๊บเดียวนะแค่สะดุ้งน้ำสะดุ้งน้ำมัน
ใช่
<laughs>
แล้วมันจะหอมมากพี่
แล้วมันจะหอมนะหอมมากเลย
โอ้หรอครับระวังน้ำมันหน่อยนะจ๊ะ
อันนี้สอง
แก้น้ำ
สองร้อยบาทจ้ะ ค่ะอะไรดีจ๊ะ รวมไหมไหม
ไปแล้วล่ะ
นี่อันนี้อันนี้ใกล้แล้วนะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของคุณแม่เลยนะครับ
ครับผม
พี่เอาอะไรดีคะ
ขีดแล้วก็สามชั้นขีด
ค่ะ
นี่นี่อันนี้ขึ้นแล้วนี่นี่ขอดูชัดๆขอดูชัดๆอือหือนี่นะแบบ ทุกอย่างทุกอย่างนี้เป็นแหนมหมดเป็นหมูแหนมหมดเลยนะ
มีอันนี้อันนี้คือหมูกระเทียมอันเนี้ย
อ๋อนี่อ๋อนี่คือหมูกระเทียม
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับ
ในร้าน
ในร้านนอกนั้นก็จะเป็นหมูแหนมหมดเลย
เป็นหมูกระเทียม ใช่
หมูแหนมไก่แหนมนะครับ
ค่ะ
นี่นี่นี่มามาอีกแล้วลงอีกแล้ว นี่นะ นี่นะ ตักไม่ได้หยุดนะอันนี้ก็เขย่ากระทะไม่หยุดเลยเหมือนกัน
ต้องต่อเนื่องพี่
<laughs> ต้องต่อเนื่องนะ
ไม่งั้นไม่ทัน
ขาดตอนไม่ได้นะ
แต่วันนี้มาไม่มีไส้ไส้มันวันพระไม่ได้
อ๋อไส้วันพระไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ของ ถ้าไส้ทีเด็ดเลยผมบอกเลย
อ๋ออ๋อนี่ถ้าไส้นี้ทีเด็ดอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวต้องมีอีกอีกอีก
ใช่
อี พี ละ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะมาจัดไส้ให้ดูนะ
ไส้มีทีเด็ดเลย
นี่นะให้ดูชัดๆนะว่าอันนี้จะเป็นหมูสามชั้นแหนมนะครับสันคอหมูแหนม นะครับซี่โครงหมูแหนมนะครับ น้องก็บอกว่าจะเป็นซี่โครงอ่อนๆนะกรุบกรับกรุบกรับนะครับอันนี้เอ็นข้อไก่แหนมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่า
กระเทียม
หมูสันนอกทอดกระเทียมนะครับก็จะมีอันนี้ที่ไม่ใช่แหนมนอกนั้นจะเป็นแหนมหมด นะครับแต่ว่าที่เราขาดไปคืออันนี้จะเป็นไส้ไส้ทอดนะครับ
ใช่ ไส้อ่อนทอดกระเทียม
อ่าไส้อ่อนทอดกระเทียมนะสั่งได้เลยนะครับ
ร้านผมไม่ต้องจิ้มนะ ร้านผมไม่ต้องมีน้ำจิ้ม
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มเพราะเราไม่ได้ทำขาย
ใช่ เพราะมันนัวของมันอยู่แล้ว
<laughs> มันนัวอยู่แล้วนะ
เด้งเหี้ยพอรอ
อ่านะครับก็ถ้าเกิดอ่าท่านไหนสนใจนะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้อ่าที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับของทางน้องเขาเนี่ยมีทั้ง
เองหลบไฟหน่อยเองหลบไฟหน่อย
ปลีกส่งนะครับ
เอง หลบไฟหน่อย
ได้ยังได้ยังอันนี้
ได้แล้วครับพี่
ได้แล้วนี่นี่นี่ อ่าเดี๋ยวดูเบอร์ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ เผื่อใครสนใจนะรับไปรับไปทอดขายก็ดีนะ
ได้ได้พี่แต่ช่วงนี้นะ
นะครับ
ถ้าช่วงนี้ผมยังไม่แนะนำ
เพราะว่ามัน
หมูมันแพงมาก
หมูมันแพงมาก
แล้วไปต่อมันจะได้ไม่ได้อะไร
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ถ้าผมผมยังห้าสิบแล้วล่ะแล้วพี่เอาของผมไปพี่ไปเอาอะไรเจ็ดสิบเหรอ
อ่านะครับ
<laughs> ถูกป่ะตอนนี้ก็ยังไม่แนะนำว่าให้ไป เสริมต่อ
นะให้ให้รอก่อนนะ
รอหมู ครับผม
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้puklak channel ด้วยนะครับ เราก็จะมาหาของอร่อยๆนะให้ท่านได้ มาชมมาชิมกันเป็นประจำเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไอโยตีบิดแน่เลย